สนับสนุน channel Tid-Gunpla อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องใหม่กันนะครับผมสำหรับภาคซีรีส์ Iron-Blooded Orphans นะครับ อันนี้ก็จะเป็น side story เนาะ ก็คือ Gundam Dandalion ครับผม คือหน้ากล่องเนี้ยก็สวยงามมากเลยฮะก็อย่างที่ทราบเบื้องต้นนะครับว่า Gundam Dandalion เนี้ยมันจะไปโผล่ในตู้เกมนะฮะของทาง Bandai นั่นเองนะฮะซึ่งหน้ากล่องเขาก็จะเขียนอยู่แล้วนะครับว่าก็คือ Gundam Tri-Ace นะครับ นี่ Gundam Tri-Ace Card ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือข้างกล่องนะครับ ก็มันจะมีอยู่2ฟอร์มนะฮะแล้วก็อาวุธก็จะเปลี่ยนได้2แบบก็เป็นทั้งแบบ พับเป็นปืนนะฮะแล้วก็ ยาวๆเป็น blade นะฮะ bayonet ตรงนี้ร่างเขาจะเรียกว่าเป็นร่างเปลือยนะฮะ Naked Form นะครับแล้วก็อีกร่างหนึ่ง ที่เป็นกำปั้นใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ จะมีเป็น backpack ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีฐาน สำหรับค้ำตัว backpack เวลาเราตั้งโชว์นะก็ถือว่าโอเคนะมีฐานมาให้ด้วย ตรงกล่องนี้จะเป็นกล่องลำดับที่38นะฮะของซีรีส์ Iron-Blooded Orphans นะครับ ราคานะฮะ 1,600 เยนนะครับผม แล้วก็ เขาจะแสดงจุด ที่สามารถนำไปเล่นกับตัวอื่นได้นะฮะ แล้วก็เป็นแพ็คอาวุธเสริมนะฮะที่เล่นคู่กัน โอเคเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะก็นับถุงกันก่อนเลย 1 2 แล้วก็ 3นะฮะ มีการ์ดมาให้ด้วย เอาไว้เล่นกับตู้เกมนะครับ ซึ่งผมไม่มีข้อมูลนะฮะว่าประเทศไทยมีตู้เกมให้เล่นหรือเปล่านะฮะ ตัวการ์ดก็ เป็นแบบเงาๆนะฮะ มีความคุ้มค่าว่ามันจะเป็น limited นะ <laughs> โอเคครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะคู่มือ กล่องนี้ไม่มีไอ้ป้ายคำเตือนมาให้ฮะ โอเค คู่มือนะฮะก็จะบอกว่า ประวัติหุ่นแล้วก็ประวัติคนขับนะฮะ เดี๋ยว อ่านคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฉีกซองกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มต้นกันที่แผง A นะฮะแผง A ก็จะเป็นแผงโครงในนะครับทั้งหมดเลยนะฮะก็จะเป็น มาตรฐานนะสำหรับกันดั้มเฟรมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรใหม่นะฮะแผง A ครับผม แผง B ครับแผง B ก็จะเป็นแผงใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะของดันดาเรียนโดยเฉพาะนะครับก็จะมี สีเหลืองสีขาวนะสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินนะครับก็อย่างที่เห็นก็จะเป็น ทั้งเกาะขา พวกหัวจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นเกาะไหล่นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของแขนด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนของไหล่ นะครับ แผง B ครับผม แผง C ครับก็จะเป็นในส่วนของสีเทานะฮะก็จะเป็นในส่วนของอาวุธแล้วก็ backpack นะครับก็จะเป็นแผงใหม่นะฮะของ Dandalion เลยเหมือนกันครับผม แผง D1 นะฮะก็จะมาในส่วนของสีดำนะครับก็จะมีฐานนะครับหน้าอกนะครับแล้วก็พวกนี้ก็น่าจะเป็นตัว backpack นะครับที่เป็นแขนกลใหญ่ๆนะครับ แล้วก็แผง D2 นะฮะ ก็จะเป็นบางส่วนนะของแผง D1 ที่ เป็นแผงเบิ้ลนะครับบางส่วนอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือแผง D1 แล้วก็ D2 ครับผม แผง E นะฮะก็จะเป็นในส่วนของแขนกลยักษ์นั่นแหละครับแล้วก็เป็นสีแดงนะฮะ แผง PC มาตรฐานของ Iron-Blooded Orphans สติ๊กเกอร์ฟอย เอาละครับนี่ก็คือคร่าวๆนะฮะของแผงทั้งหมดนะฮะของ Gundam Dandalion นะฮะ ทีนี้เรามาดูประวัตินะของคนขับแล้วก็หุ่นพอสังเขปนะครับ ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะฮะคนขับก็คือซาซ่านะครับฟอสซิล ซึ่งในนี้ก็จะบอกไว้ด้วยว่าชื่อนี้นะฮะเป็นชื่อปลอม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในเนื้อเรื่องของภาค Side Story เนี่ยเขามีความสำคัญยังไงนะครับหรือว่าเนื้อเรื่องมันดำเนินไปถึงไหนแล้วส่วนหุ่นของ Dandalion นะฮะก็จะเป็นหุ่นหมายเลขที่ 71 ตามที่เราเข้าใจนะครับมันจะมีทั้งหมด 72 เครื่องนะครับและเครื่องนี้คือเครื่องที่ 71 แล้วเขาก็จะบอกว่าเครื่องนี้สร้าง ใกล้แล้วนะครับที่จะจบสงครามเมื่อ300 ปีก็หมายความว่าเป็นเครื่องท้ายๆนะครับที่สร้างแล้วสงครามก็จะจบอยู่แล้วแหละทำให้ตัวเครื่องนะครับ ไม่ค่อยเหมือนกับหุ่นที่ไว้สู้รบมากเท่าไหร่นะฮะหน้าตามันเลยเป็นประมาณนี้นะที่คร่าวๆก็คือประมาณนี้แล้วหุ่นนี้มันก็ตกไปอยู่ของการละครช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้หุ่นนี้มันอยู่ที่ อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ของการละครนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะรีบนะครับไปต่อให้ไวที่สุดแล้วกันนะครับเพื่อที่คุณจะได้ดู speedbuild ในพรุ่งนี้นะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะได้รับการสนับสนุนกันพลานะครับจากร้าน Gunpla Village นะครับซึ่ง Gunpla Village มี2สาขานะครับที่ MRT สุขุมวิทนะครับแล้วก็ SC Plaza สายใต้ใหม่นะครับ ไปสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อ Dandalion ตัวนี้นะฮะมีการ์ดแถมให้ด้วยนะครับจากในกล่องนะครับ ก็อย่าลืมเช็คกันด้วยล่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยครับสมาชิกใหม่นะอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยล่ะ สวัสดีครับ